สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูพิกุลก็จะพาเด็กๆมาฝึกท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี สอโซ่ล่ามที ชอกระเชอคู่กัน ยอผู้หญิงโสภา ดอชฎาสวมพันธ์ ตอประตักหุนหัน ถอฐานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ลาว วอแหวนลงยา สอศาลาเงียบเหงา สอฤษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า รอจุฬาภาคพยอง ออ่างเนืองนอง หอนกฮูกตาโต หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอฝึกท่องพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกจบแล้ว คุณครูพิกุลหวังว่าเด็กๆจะนำกลับไปทบทวน และฝึกฝนฝึกท่องบ่อยๆ เพื่อที่จะได้เป็นเด็กที่เก่งๆนะคะ และวันนี้คุณครูพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ